ถ้าเธอเป็นสิวและเป็นน้องพี่มะเหมี่ยวนะ จะแนะนำแบบนี้ค่ะ ใช้ยารักษาสิวโดยเฉพาะ ไม่อยากให้ลองผิดลองถูกเอง มันจะไม่มีขายตามออนไลน์ ต้องเข้าไปปรึกษาแพทย์และเภสัชกรเท่านั้น ถ้าเป็นไปได้ในครั้งแรกอะส่วนตัวพี่เหมียวแนะนำว่าควรจะเข้าไปหาคุณหมอผิวหนัง ย้ำนะว่าเป็นคุณหมอผิวหนังโดยเฉพาะ เพื่อให้ได้การวินิจฉัย และก็แนวทางการรักษาและดูแลตัวเองในเบื้องต้น เพราะบางคนอะจำเป็นต้องกินยาในการรักษาสิวร่วมด้วย สกินแคร์ในหมวดหมู่ของการรักษาสิวสำหรับคนที่เป็นสิวไม่เยอะ ก็คือสิวบนหน้าของเราไม่กี่เม็ด หรือว่าใช้ควบคู่ไปกับยาหลักยกตัวอย่างเช่น พวก cleanser ที่ผสมของ บี เอช เอ หรือเซรั่มที่มีส่วนผสมของ บี เอช เอ มอยเจอไรเซอร์กับครีมกันแดด คนเป็นสิวนะจำเป็นต้องใช้นะ เพียงแต่ว่าต้องเลือก line product สำหรับคนเป็นสิวโดยเฉพาะ อย่ากินอาหารที่มีความหวานเยอะ บางคนเนี่ยกินอาหารที่มีส่วนผสมของนมวัว อาจจะเพิ่มการอักเสบของสิวได้ ลองเลี่ยงลองงดดู ควบคู่กับการรักษาสิวอย่างถูกต้องจะจะพบว่าสิวของเราดีขึ้น ใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องสิวพิมพ์เล่าให้พี่เหมียวฟังมานะคะ